สาหร่ายน้ำเขียวตัวขายดีนะคะ ลูกค้าถามหากันเยอะมากเลย ของเข้าเรียบร้อยนะคะนะซีโฟร์กรีนสาหร่ายน้ำเขียวนำเข้าจากฝรั่งเศสลูกค้าแหล่งนี้คือดีสุดเนื้อยาคือดีมากเลยค่ะ กระตุ้นการแตกรากแตกใบนะคะนะฟื้นฟูต้นใบเร่งด่วนลูกค้าใช้งานได้เลยค่ะพืชจะเขียวไวแตกใบงามเลยลูกค้า พวกผักใบเนี่ยหลังปลูกเนี่ยลูกค้าใช้กระตุ้นได้เลยนะคะนะหรือว่ามันสำปะหลังพืชต่างๆ ช่วงแรกช่วงเร่งต้นลูกค้า ได้หมดทุกพืชเลยค่ะลูกค้านะเร่งเขียวเร่งต้นพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ พอรากได้ดีขึ้นลูกค้ากินอาหารได้ดีขึ้น ก็โตไวขึ้นอีกค่ะลูกค้านะสะสมอาหารก่อนเปิดตาดอกพวกนี้ก็ใช้งานได้ค่ะลูกค้า ผนังเซลล์แข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ ลูกค้านะทุกต้นหลังเก็บเกี่ยวนี้ก็ใช้ได้นะ แก้ต้นโทรมลูกค้าเขียวกลับมาไวเลยค่ะหรือว่าพืชโดนยามาแก้แบบการ toxic จากยาอะไรเงี้ยลูกค้าก็ใช้งานได้เลยค่ะฟื้นฟูไวมากเขียวไวมากนะคะ ลูกค้านะง่ายๆเลยฉีดวันนี้พรุ่งนี้เขียวลูกค้าเห็นผลไวมากเลยนะคะนะอัตราใช้ค่ะประมาณ 30 ซีซีหรือว่า 3 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ ลูกค้านะขวดนี้ต่อน้ำ 600 ลิตรลูกค้าใช้งานได้เยอะมากค่ะ ประมาณ 15 ไร่นะคะ ลูกค้านะก็กดได้เลยค่ะปักตะกร้าไว้ให้ค่ะ